พิงกี้สาวิกาโชว์สเต็ปแดนเธอจะต้องชนะผ่านไป 20 ปีท่ายังเป๊ะ มีใครทันบ้างคะกับละครแดนไม่เซ่อเลยเจอรักปี 2546 เป็นละครฮิตในตำนานจริงๆค่ะ ที่หลายคนก็ยังร้องเพลงกันได้อยู่ พากันเต้นล่าสุด พิงกี้สาวิกาชัยเดช ได้ปลุกตำนานนี้อีกครั้งโดยการออกสเต็ปเต้นเพลงประกอบละครนี้ในเพลงเธอจะต้องชนะ ทำให้เป็นเพลงฮิตขึ้นมาอีกครั้ง โดยสาวพิงกี้โพสต์ TikTok โชว์สเต็ปแดนเพลงนี้พร้อมแคปชั่นระบุว่าเธอจะต้องชนะ พร้อมสู้นะทุกคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่งพลังบวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok Creator เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok คนบันเทิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok Creator เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกีซ่าไวก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกี้สาวิกาท่ามกลางแฟนคลับต่างฮือฮากดไลค์และขอกลับมาเต้นตามอีกครั้ง